สรุปผลการดำเนินงานเดือนสิงหาคม 2568 ภายใต้การบริหารงาน โดยนายนันทวัฒน์ภูดอกไม้ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุดจับ 7-8 สิงหาคม 2568 มอบหมายให้นางชนาภาพันธุครูสกร นางสาวภัทรปภาภัทร์โคตรศรีวิสิฐครูสกร นางสาว สุกัญญาบูรณะครูสกร และนางสาวพัชราพรศรีสุพลครูผู้สอนคนพิการเข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ 2568 8 สิงหาคม 2568 นายนันทวัฒน์ภูดอกไม้ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอกุดจับร่วมเป็นเกียรติพิธีเปิด วันกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำปี 2568 ณ หอประชุมอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี 9 สิงหาคม 2568 นายนันทวัฒน์ภูดอกไม้ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอกุดจับมอบหมายให้คณะครูสกรระดับตำบลขอนยูงเข้าร่วมมอบบ้านโครงการบ้านห่วงใยใส่ใจโกลประจำปี 2568 ณ ครัวเรือนนางแดงบานเย็นบ้านเลขที่ 11 หมู่ที่ 10 บ้านผังสองใหม่ ตำบลขอนยูง อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี 12 สิงหาคม 2568 นายนันทวัฒน์ภูดอกไม้ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอกุดจับพร้อมด้วยคณะครู และบุคลากรสกรระดับอำเภอกุดจับ เข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 ณ วัดอัมพวันวิทยา 13-15 สิงหาคม 2568 นายนันทวัฒน์ภูดอกไม้ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุดจับพร้อมด้วยคณะครู และบุคลากรสกรระดับอำเภอกุดจับ จัดโครงการพัฒนาทักษะฝีมือบุคลากรเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และบริการรุ่น 2893 หลักสูตรภาพสวยสร้างรายได้ การถ่ายภาพระดับมืออาชีพสำหรับธุรกิจท่องเที่ยว และบริการจำนวน 18 ชั่วโมงรูปแบบการจัดกิจกรรมแบบออนไลน์ และออนไซต์ณห้องประชุมสกรระดับอำเภอกุดจับ 14-18 สิงหาคม 2568 นายนันทวัฒน์ภูดอกไม้ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุดจับมอบหมายให้นายคมสันวงศ์สว่างครูสกร นายอโนไทยเศรษฐาชัยครูสรช และนายสุรศักดิ์บ่อคำเกิดนักวิชาการพัสดุ เป็นครูที่ปรึกษานำนักศึกษา เข้าร่วมการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม เครื่องกลั่นน้ำมันและแก๊สจากพลาสติก และด้านการใช้และอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้า เพื่อชีวิตและสังคมเครื่องดำนารีโมทคอนโทรลพลังงานแสงอาทิตย์ ผลการแข่งขันได้รับรางวัลชมเชยทั้งสองโครงงานณศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ 19 สิงหาคม 2568 นายนันทวัฒน์ภูดอกไม้ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอกุดจับพร้อมด้วยคณะครู และบุคลากรสกรระดับอำเภอกุดจับ ร่วมประชุมประจำสัปดาห์ เพื่อติดตามการดำเนินงานของสกรระดับตำบลทั้ง 7 แห่ง และการจัดกิจกรรมในห้วงไตรมาส 3 ถึง 4 ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี 20 สิงหาคม 2568 นายนันทวัฒน์ภูดอกไม้ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุดจับ ลงพื้นที่นิเทศกำกับและติดตามการจัดโครงการติวเข้ม เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาให้สูงขึ้นในรายวิชาบังคับ และเลือกบังคับภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ณ สกร ระดับตำบลปะโค และสกรระดับตำบลเชียงเพ็งอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี 24-25 สิงหาคม 2568 นายนันทวัฒน์ภูดอกไม้ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุดจับพร้อมด้วยคณะครู และบุคลากรสกรระดับอำเภอกุดจับคณะกรรมการประจำห้องสอบดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET สำหรับผู้ที่กำลังศึกษา ในระดับประถมมัธยมศึกษาตอนต้นมัธยมศึกษาตอนปลายครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ด้วยระบบ Digital Testing นิเทศกำกับติดตาม โดยมีนายจีรศักดิ์ผาเชานักเทคโนโลยีสารสนเทศสกร ประจำจังหวัดอุดรธานี ณ โรงเรียนกุดจับประชาสรรค์อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี 25 สิงหาคม 2568 นายนันทวัฒน์ภูดอกไม้ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุดจับพร้อมด้วยคณะครู และบุคลากรสกรระดับอำเภอกุดจับเข้าร่วมพิธีปิดโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อส่งเสริมการเรียนการสอนด้านสาระทักษะการดำเนินชีวิตรายวิชาสุขศึกษาพลศึกษา โดยมีนายเอกราชวีวัฒน์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในพิธี ณ มหาวิทยาลัยสุโขทัย ธรรมาธิราชวิทยาเขตอุดรธานี และมอบรางวัลในการแข่งขันโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อส่งเสริมการเรียนการสอน ด้านสาระทักษะการดำเนินชีวิตรายวิชาสุขศึกษาพลศึกษา ณ สนาม 777 คลับอุดรธานี สกรระดับอำเภอกุดจับขอจบการรายงานผลการดำเนินงานขอขอบคุณค่ะ